สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้ ไม่มีงานนะครับ ก็เป็นวันหยุดไปในตัว อากาศร้อนอยู่ห้องไม่ได้ก็เดินมา รอบๆริม แม่น้ำยมข้างห้องนะครับ ก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมแม่น้ำยมช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศแม่น้ำยมช่วงหน้าแล้ง ดูนะครับ น้ำแล้งมากเลย นะครับ เหลือนิดเดียวณตรงนั้นมีน้ำไหลด้วย ไม่ทราบว่ามีปลาขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ แต่ก็ตกไม่แรง พอมีน้ำหน่อยๆ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ลงไปแล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย น้ำไหลจาก ทุ่งนาฝั่งนู้นนะครับ ไหลลงมาแม่น้ำ น่าจะเพิ่งไหลมาเพิ่งเปิดมานะครับ น้ำยังขุ่นๆอยู่เลย ไม่มีปลาขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย อันนี้ก็อุปกรณ์ ดักปลานะครับ น่าจะติดพวกกิ่งไม้ใบไผ่มากิ่งไผ่นะแล้วเอาขึ้นไม่ได้ก็เลยต้องทิ้ง แบบนี้ ผมว่าถ้าน้ำไหลแบบนี้นะครับ ไม่นานนะฮะ เดี๋ยวจะมีปลาขึ้น รอดูตอนเย็นๆน่าจะมีปลาขึ้นแล้ว แน่นอนนะฮะ เพราะว่าปลาตรงนี้ยังเหลือเยอะนะครับ ปลาเหลือเยอะมากๆนะครับ เห็นนานาเขามาหว่านแหก็ได้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ปลามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ปลากดคัง ปลาเค้า ปลากรายนะครับ แล้วก็ปลากดเหลือง เยอะครับปลาเยอะครับแม่น้ำยมอุดมสมบูรณ์จริงๆเราก็เดินมาเจอผัก ผักอันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้จักจริงๆภาษาอีสานผมก็ไม่รู้จัก รู้จักแต่ภาษาเขมร เขากินใบกินยอดนะครับแต่ตอนนี้กินไม่ได้แก่แล้ว ภาษาเขมรเขาเรียกว่า มะลวกเรียงนะครับ เพื่อนๆแถวบ้านเรียกอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมไม่รู้จริงๆภาษาไทยกับภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร แต่บ้านผมเรียกมันลวกเรียงนะครับ มันลวกเรียง